สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้เกียงสิมาเฮ็ดแกงส้มผักบุ้งพี่น้อง มีน้ำมะขามพี่น้องกวนหากันแล้วน้ำมะขามเปียกต้มไว้ก่อนพี่น้อง เพื่อจะได้แบบใส่ตำบักหุ่งก็ได้กินโดนๆพี่น้องจ้า อันนี้น้ำปลานะคะแล้วก็มีรสดีใส่แกงส้ม มีน้ำตาลปี๊บจ้ามีกุ้งพี่น้องกุ้งสด แล้วพริกแกง พริกแกงพริกแกงพี่น้องกับผักบุ้งล้างเรียบร้อยพี่น้องจ้าอ่อนๆพี่น้องมึง นี่เกียงแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพื่อให้ขี้ดินมันออกพี่น้องแล้วก็ล้างน้ำสองสามน้ำ เรียบร้อยวันนี้ไปเปิดเตาพี่น้องแกงแบบง่ายๆเด้อพี่น้องบ่มีหยังหลาย เปิดเตาพี่น้องจ้า พอดีให้น้ำน้ำประมาณนี้พี่น้องผักบุ้งสองกำ ให้น้ำมันฟดก่อนเนาะหรือว่ามันเดือดพี่น้อง เราค่อยมาใส่พริกแกงกับน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บ ปรุงรสนะคะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป เรียบร้อยพี่น้องประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนเนาะอย่างละหนึ่งช้อนเนาะ แล้วแต่คนชอบนะชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้นะคะเดี๋ยวหาทัพพีคนก่อนนะนี่สั่นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องจ้ะทั้งไทยทั้งลาวผสมกัน <laughs> ไทยก็บ่แข็ง เว้าไทยบ่แข็ง เอิ่น ให้มันละลายพี่น้อง ก็สิใส่น้ำมะขามลงไปบัด น้ำมะขามก็ตามความชอบพี่น้องบางคนก็มักส้มบางคนก็บ่มักส้มเนาะ นี่แกงแบบง่ายๆเด้อพี่น้อง ใส่น้ำมะขามพี่น้อง ก็ใส่น้ำปลา ประมาณเลยเด้อพี่น้อง ชัว ว่าสิเค็มๆจักหน่อย <laughs> แล้วก็ใส่รสดีลงไปรสดีนี่ก็มีความเค็มอยู่พี่น้อง หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยว่าซั่น ก็ต้มต้มมันแบบคล้ายๆเคี่ยวให้น้ำมันนั่นน่ะจักหน่อยพี่น้องเข้าเนื้อจักหน่อย แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไป กำลังฟดอยู่พี่น้อง คันบ่เผ็ดก็เติมพริกแกงได้เด้อพี่น้อง เกียงซิมเบิ่งก่อน ถ้าเกิดว่ามันบ่เผ็ดเกียงก็สิเติม แต่สีสันมันแดงแดงพี่น้อง ได้ที่เลยพี่น้องเบิ่งสีสัน เปรี้ยวหวานเค็มพี่น้อง เกียงสิใส่ผักบุ้งลงไปบัดนี้พี่น้อง ใส่ผักบุ้ง ใส่ตอนน้ำเดือดๆเลยพี่น้อง บุ้งก็อ่อนๆ ยุ้มใส่เลยพี่น้อง ยุ้มใส่ยุ้มใส่ เอาไปผัดอันแล้วก็แซ่บเด้อพี่น้อง ผัดพริกแกงก็แซ่บผักบุ้งอันนี้ บุ้งไทย ผักบุ้งไทย อ่อนคัก แช่น้ำเกลือกรอบกรอบ สั่นๆจักหน่อยอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มือเกียงจับกล้องอยากสั่นพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ผิดพลาดประการใดก็ได้ บ่ได้เอาขากล้องลงมา ลงตลอดพี่น้องเอ้ย ถ้าให้มันเดือดแล้วเราค่อย <coughs> ค่อยคนมันเนาะ ถ้าคนเลยมันอยากดำพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบ่ร้อน พอเวลาใส่ลงแล้วน้ำมันก็บ่อยากเดือด นี่หม้อหนึ่งพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง เก็บปิดฝาไว้ แล้วสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเราค่อยใส่กุ้ง ลงไปพี่น้องจ๋า ถ้ามันเดือดก่อนเนาะ ฟดแล้วพี่น้อง ฟดแล้วฟดแล้ว หรือว่าเดือดแล้ว อันนี้แกงแบบธรรมดาธรรมดาบ่เผ็ดพี่น้อง แกงแบบไม่ต้องเผ็ด มันแดงซื่อๆเด้ มันบ่เผ็ดพี่น้อง มันบ่แม่นพริกแกงใต้ คันแกงส้มแบบแกงใต้น่ะ โอ๊ย แซ่บเลยล่ะ อันนี้เอาแบบกลางๆพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ชิมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนเด้อ ก่อนใส่กุ้ง เปรี้ยวๆ เค็มๆพี่น้อง บ่เผ็ดปานใด ใส่กุ้งลงไปเลยพี่น้อง ใส่กุ้งสิบโต ให้มันเดือดเลยพี่น้อง คนมันเด้อ ย้านกุ้งคาว ย้านกุ้งคาว เดี๋ยวกี้จะปิดฝาหม้อไว้ เปิดผ้าอบ แนวแล้วแล้วพี่น้อง แล้วเรียบร้อย อันนี้ตักออกก็ได้ เออ แกงแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ถ้าคอมเมนต์ใดยังบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยพี่น้องงานหลายหลาย คันฟองมันก็ตักออกก็ได้เนาะ เฮ็ดแบบแกงส้มแบบง่ายๆพี่น้อง กุ้งก็ใส่ประมาณสิบโต ว้าว ไปเลยเด้อพี่น้องบาดนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ ขอโตไปแล้ว บ๊ายบาย